สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพลังหินบำบัดนะคะและก็เป็นนักบำบัดเยียวยาจิตวิญญาณค่ะนะคะอาจารย์เรียนศาสตร์เหล่านี้มาจากออสเตรเลียชื่อว่า Healing Power of Gemstone นะคะและก็เรียนศาสตร์การบำบัดทางเลือกต่างๆเนี่ยร่วมด้วยอีกจากหลายๆแห่งนะคะโดยเฉพาะประเทศเยอรมันนะคะอาจารย์ไปเรียนมาอีก5ครั้งเลยทีเดียวค่ะและยังเรียนอยู่จนทุกวันนี้นะคะสิ่งที่อยากจะบอกก็คือมหัศจรรย์พลังหินบำบัดนะคะเป็นศาสตร์ที่ล้ำลึกมากทีเดียวในการนำคลื่นพลังงานจากธรรมชาตินำแร่ธาตุต่างๆที่สะสมพลังงานเอาไว้หลายหมื่นหลายพันปีเนี่ยนะคะมาใช้ร่วมกับการบำบัดสุขภาพร่างกายต่างๆนั่นเองนะคะซึ่งศาสตร์นี้มีมายาวนานตั้งแต่กรีกโรมันอียิปต์เลยทีเดียวค่ะเป็นศาสตร์ที่สามารถใช้ได้ผลแต่แน่นอนมันต้องใช้พลังแห่งความเชื่อร่วมด้วยนะคะถ้าคุณไม่มีความเชื่อเรื่องนี้ซะแล้วเนี่ย มันก็เหมือนเรื่องของการนั่งสมาธิสวดมนต์มันก็จะไม่สามารถบำบัดได้นะคะพลังหินบำบัดค่ะมันใช้ร่วมกับความเชื่อและการเดินพลังปราณบำบัดนะคะใช้ร่วมกับการต้องเรียนรู้เรื่องจักระบำบัดแสงสีและออร่าที่จะใช้ร่วมกันนะคะร่วมกันกับหินบำบัดอีกด้วยหินบำบัดที่เป็นแร่ธาตุต่างๆที่สะสมคลื่นพลังงานเอาไว้มันก็จะเกิดประโยชน์เมื่อเรานำมาวางบนร่างกายของเรานั่นเองนะคะ หินสีต่างๆพื้นฐานเลยเนี่ยนะคะมันก็จะใช้ตามจักระของเราก็คือหินสีแดงสีส้มสีเหลืองนะคะสีชมพูสีเขียวสีฟ้าสีน้ำเงินและสีม่วงค่ะนะคะหินสีเหล่านี้ค่ะเมื่อนำมาวางบนร่างกายนะคะแล้วถ้าเราบำบัดถูกต้องเรามีการสั่งจิตใต้สำนึกร่วมด้วยนะคะรับรองว่ามันจะเกิดผลดีกับร่างกายและจิตใจของเราอย่างมากทีเดียวค่ะนะคะถ้าสนใจเรื่องศาสตร์พลังแห่งการบำบัดนะคะด้วยหินสีแล้วก็แนะนำเลยค่ะมาเรียนกับอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลานะคะเหนืออื่นใดสิ่งที่คุณจะได้รับก็คือการเปิดช่องทางลำเลียงพลังทั้ง7นะคะ และการเปิดดวงตาที่3ดวงตาที่3ของคุณอยู่ตรงนี้ค่ะนะคะเปิดดวงตาที่3แล้วคุณจะได้เสริมญาณหยั่งรู้ของตัวเองนะคะเมื่อจักระตรงนี้เปิดดวงตาที่3ของคุณเปิดคุณสามารถที่จะเชื่อมต่อพลังต่างๆจากจักรวาลพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องสูงจูนเข้ามาในร่างกายของเราได้อีกด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าคุณจะสามารถพัฒนาญาณหยั่งรู้ของตัวเองไม่จำเป็นว่าจะต้องดูหมอแม่นนะอ่านหนังสือก็จะจำและมันก็จะพัฒนาศักยภาพในการที่คิด create ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ทั้งหลายมันอาจจะเกิดการปิ๊งแวบเกิดขึ้นนั่นเองค่ะและนำไปสู่การประสบความสำเร็จในชีวิตด้านต่างๆได้ดีมากเลยทีเดียว ถ้าชีวิตคุณยังไม่เคยรู้ว่า อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรและทำสิ่งใดถึงจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ มาเริ่มต้นเรียนมหัศจรรย์พลังหินบำบัดกับอาจารย์หญิงก่อนค่ะ เพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาชีวิตของคุณให้ไปสู่ความสำเร็จได้อย่างดีมากนั่นเอง และเหนืออื่นใดคุณจะบำบัดสุขภาพร่างกายและจิตใจของคุณได้อย่างดีมากอีกด้วยค่ะ สนใจติดต่ออาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาได้เลยค่ะ